ค่ะ มาต่อกันที่ตอนที่สองใน เอ่อ หัวข้อการแฉกลโกงเจ้าของร้านอาหารไทยที่ที่ต่างประเทศนะคะ ที่อันนี้ที่พี่ได้ยินมานะคะ แล้วก็เห็นมาตามที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจเจอนะคะ คือการการที่ร้านอาหารไทยที่นอร์เวย์จะนำกุ๊กนำเชฟมาจากเมืองไทยเนี่ย จะต้องขอวีซ่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันลงไปอีกในส่วนของว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวทำทำขึ้นมาต่างหาก ทีนี้ในเงื่อนไขก็คือ นายจ้างจะต้องจ้างนะคะเอ่อเชฟเนี่ยในอัตราเงินเดือนเนี่ยตามที่กฎหมายนอร์เวย์กำหนดนะคะ อย่างที่บอกไปในตอนที่หนึ่งก็คือขั้นต่ำหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนต่อชั่วโมง จ้างมากกว่านี้ได้แต่ห้ามน้อยกว่านี้ ซึ่งนายจ้างที่เขาโกงเนี่ยเขาเขียนนะคะ ก็คือมันเป็นแบบนี้เขาเขียนในสัญญาได้ถูกต้อง แต่คือได้มีการคุยกันนอกรอบกับลูกจ้าง ว่าเราเขียนในสัญญา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนก็จริง แต่ตามจ่ายตามจริง เราให้คุณแค่สมมุติ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อชั่วโมงนะ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ คนต่อชั่วโมงนะ คุณจะต้องโอนเงินคืน หรือว่าเอาเงินมาคืนให้เขาทีหลัง ก็คือสมมุติว่าเคสเนี้ย เคสตัวเนี้ยวีซ่าผ่านนะคะ มาทำงาน ลูกจ้างทำงานปุ๊บปุ๊บครบเดือนแล้วเขาได้เงินเดือนอยู่ รวมๆแล้วอยู่อ่ะตีไปกลมๆอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นายจ้างก็โอนให้ สามหมื่น แต่เขาจะเขาให้ลูกน้องอ่ะโอนคืนกลับมาให้เขาอ่ะ เป็นเงินอะไรสมมติโอนคืนกลับมาให้เขาหมื่นโครนหรือหมื่นห้าตามที่คุณจะไปตกลงนอกครอบกับเขา อันเนี้ยคือกลโกงที่หนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตรวจเจอ ตรวจเจอได้ไง ตรวจเจอจากเส้นทางการเงิน ก็คือเคสนั้นน่ะ ลูกจ้างอ่ะเขาโอนคืนน่ะทุกเดือน ทุกเดือนเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ เป็นเงินประมาณ ห้าพัน โอนกลับมาให้บัญชีนายจ้าง โอนโอน เขาก็เช็คเจอ เขาก็ถาม เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าโอนไปไหน สรุปก็โป๊ะแตกนะคะ อันเนี้ยก็ผิดทั้งคู่ ก็ถือว่าลูกน้องอ่ะสม คุณ คุณสมยอมให้เขาเอาเปรียบคุณนะคะ คือไม่ได้ถูกดำเนินคดีแบบว่าตามกฎหมายหรือว่าต้องติดคุกติดตาราง แต่มันจะเหมือนกับคุณจะโดนแบล็คลิสต์ การยื่นขอวีซ่าครั้งต่อไปคุณจะยาก นายจ้างก็จะถูกแบล็คลิสต์เหมือนกัน แต่พี่ไม่ทราบว่าเขาลงโทษยังไงนะคะ แต่มีความผิด อันนี้แฉกลโกงข้อที่หนึ่ง อันนี้ฟังไว้ว่าเพื่อนๆที่จะมาอย่าต่อให้เขาขอร้องยังไง เราเข้าใจว่าทุกคนอยากมาทำงานที่นอร์เวย์ อยากมาทำงานที่ยุโรปอะ แต่มาด้วยเงื่อนไขแบบนี้คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบมาก แล้วมันจะมีแต่เสียกับเสียนะคะ อันนี้คือกลโกงที่หนึ่ง